วันออกพรรษา ทำไมเรียก วันมหาปวารณา ใครปวารณากับใคร ภาพ ประชาชนตักบาตรเทโวในวันออกพรรษา หลังจากสงฆ์จำพรรษาตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดตามปฏิทินจันทรคติไทยพอถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดก็จะเป็น วันออกพรรษา ซึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมวันดังกล่าวนี้มีชื่อเรียกอีกว่า วันปวารณา หรือ วันมหาปวารณา ด้วยมีกิจสำคัญของสงฆ์เกิดขึ้นในวันนั้น ที่มา ปวารณา คำว่า ปวารณา มีหลายความหมายซึ่งความหมายที่เกี่ยวข้องกับวันออกพรรษา คือยอมให้ว่ากล่าวยอมให้ตักเตือน สมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าทรงประทับจำพรรษาอยู่ที่พระเชตวันมหาวิหาร กรุงสาวัตถีแคว้นโกศลมีสงฆ์หลายรูปจำพรรษาด้วยกันอยู่ในอารามโดยรอบ เพื่อป้องกันการเกิดความขัดแย้ง จึงได้ตั้งกติกากันว่าจะประพฤติ มูควัตร คือการนิ่งไม่พูดจากันตลอดสามเดือนใครมีกิจใดก็ทำตามหน้าที่ของตน จนถึงวันออกพรรษาสงฆ์เหล่านั้นก็มาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าที่พระเชตวันมหาวิหาร แล้วกราบทูลเรื่องทั้งหมดให้ทรงทราบ พระพุทธเจ้าทรงตำหนิแล้วทรงอนุญาตให้สงฆ์ที่จำพรรษาครบสามเดือน ปวารณา แก่กันแอละกันคือการว่ากล่าวติโทษข้อผิดพลั้งตามที่ได้เห็นหรือได้ยินหรือรู้สึกรังเกียจ ภาพ ประกอบเนื้อหา สงฆ์ตักเตือน สงฆ์ ดังนั้น วันออกพรรษา จึงเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า วันมหาปวารณา คือการทำปวารณาครั้งใหญ่พระภิกษุทุกรูปทั้งพระผู้ใหญ่และผู้น้อยต่างเปิดโอกาสอนุญาตแก่กัน ให้ว่ากล่าวตักเตือนกันได้ด้วยจิตที่เมตตา โดยมีคำกล่าวปวารณาว่า ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญกระผมขอปวารณาต่อสงฆ์หากท่านทั้งหลายได้เห็นได้ยินหรือสงสัยว่า กระผมได้ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ขอท่านทั้งหลายโปรดอนุเคราะห์ว่ากล่าวตักเตือนกระผมด้วย เมื่อกระผมมองเห็นแล้วจักประพฤติตัวเสียใหม่ให้ดี ภาพ ประกอบเนื้อหา การกล่าวปวารณาจึงช่วยระมัดระวังข้อประพฤติปฏิบัติที่ไม่ดีของสงฆ์ก่อนที่จะลุกลามก่อความเสื่อมเสียไปถึงคณะสงฆ์หมู่มาก หรือพระศาสนาปกติการปวารณาจะทำกันในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดแต่ถ้ามีเหตุขัดข้องทรงอนุญาตให้เลื่อนวันปวารณาออกไปได้อีกครึ่งเดือน ซึ่งตรงกับวันแรมสิบสี่ค่ำเดือนสิบเอ็ด กิจกรรมฆราวาส สำหรับฆราวาสประเพณีออกพรรษาก็คงเป็นการทำบุญ ตักบาตร รับศีลฟังเทศน์และอื่นๆ เช่นวันสำคัญอื่นๆ ในพุทธศาสนาแต่มีบางอย่างที่พิเศษเฉพาะออกพรรษา ได้แก่การตักบาตรเทโว การทอดกฐินและอื่นๆ การตักบาตรเทโวอ้างอิงกับพุทธประวัติเมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้พระองค์ได้เสด็จขึ้นไปจำพรรษาอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทศนาพระอภิธรรมโปรดพระพุทธมารดาอยู่หนึ่งพรรษาจนออกพรรษาวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดจึงเสด็จลงมาประทับที่เมืองสังกัสสะ มีประชาชนไปเฝ้าเพื่อทำบุญตักบาตรอย่างหนาแน่น ภายหลังเมื่อถึงวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดประชาชนจึงนิยมมาทำบุญตักบาตรเทโว จนเป็นประเพณีสืบมา ภาพ ประชาชนจำนวนมากไปทำบุญงานกฐิน การทอดกฐินคือการถวายผ้ากฐินของชาวพุทธแก่สงฆ์ เป็นประเพณีที่เกิดขึ้นเพื่อทำบุญและช่วยเหลือสงฆ์ให้ได้รับความสะดวกเรื่องจีวรนุ่งห่ม โดยต้องทำในช่วงเวลาที่กำหนดไว้คือหนึ่งเดือนหลังออกพรรษาซึ่งเริ่มตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง